สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินลูกบ้าน AB ทุกท่านทุกๆคนนะครับมาอัปเดตความน่ารักเก็บควันหลงเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นการเก็บรายละเอียดต่างๆเตรียมความพร้อมในวันนี้ซึ่งเป็นวันจริงวันที่ 6 กันยากับวัน Happy Birthday ซอแอนแอนอรดีที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยก็จะมีคอนเสิร์ตเบียร์พร้อมพงษ์แบบเต็มวงนะครับไม่ใช่รับเชิญแล้วก็อภินันท์น้อยดาวเหนือและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายมีทั้งสอยดาวมี food truck ให้กับแฟนคลับที่เดินทางมาร่วมในงานแล้วก็ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยในวันนี้นะครับในวันที่ 6 ดังนั้นแอดมินก็เลยจะมาอัปเดตแล้วก็พามาดูความน่ารักนะครับเมื่อคืนนี่น้องเพชรเนี่ยนอนตั้งแต่ก่อนนะครับหัวค่ำนั่นแหละส่วนน้องพลอยไม่นอนนะครับพลังเยอะวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้เล่นกับ ซอแอนนะครับแล้วก็อาการซอแอนก็ดีขึ้นแล้วนะครับดีขึ้นมากเลยทีเดียวสำหรับอาการปวดเอวที่แฟนคลับหลายคนก็อาจจะเป็นห่วงเดี๋ยวไปฟังจากบอสบอยนะครับอัปเดต
ที่ของเราคือจัดที่บริเวณบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยเลย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ VIP ที่ทุกคนจองไว้นะฮะ ส่วนบริเวณรอบๆ แล้วก็ด้านหน้าเวที ก็เป็นบัตร 150 บาท สามารถเข้างานได้ทุกคนโดยที่ไม่ต้องจอง VIP ก็ได้นะครับ 150 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังได้คูปอง 40 บาทไปแลกซื้อบอสแคร์ได้อีกนะฮะ ก็แสดงว่า พี่น้องได้มาเบิงเบียร์พร้อมพงษ์เด้ ได้มา Happy Birthday แอนอรดีเนี่ย สำหรับแฟนดอมของแอนอรดีแต่สำหรับคนที่มักม่วนนะครับ ก็คือได้มาเบิงเบียร์พร้อมพงษ์ คุณแอนบอกว่าคือเอาเบียร์มาขายเลย ทุกคนจะได้สนุกแล้วก็มันจะได้ฟรีแค่หนึ่งวัน ถือว่าเป็นแบบ ได้มาปาร์ตี้กันได้มา meeting กัน
คือบอสแคร์มันจะเป็นสองเด้ง เด้งแรกคือทุกคนที่เข้ามาในงานเนี่ยจะได้
ส่วนลด
ส่วนลดจากตัว
ซื้อบัตร
ซื้อบัตรนะครับ ก็คือได้ส่วนลดไปแล้ว 40 บาท แล้วก็ราคาหน้างานก็โปรอีกกว่าทุกวันนะครับพอซื้อของเสร็จปุ๊บใบเสร็จเนี่ยก็เอาไปเล่นสอยดาวได้อีกทั้งหมด 200 รางวัลครับนะครับ
มันก็เลยเป็นสองช็อตเลย
จริงๆ3ช็อตด้วยเพราะว่าราคาก็โปรแล้วก็ได้ของรางวัลไปอีกนะครับ
เอา action ก่อน action ก่อน หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง เอาไปทำเหมือนแม่ไปทำเหมือนแม่ ไปยืนตรงนั้นน้องพลอยไปยืนตรงนั้นไป ยืนตรงนั้น
อ๋อหนูจะเป็นคนถ่ายอ่ะหนูถ่ายหนูถ่าย
เอาถ่าย เอาถ่าย เอาถือถ่ายเอา เดี๋ยวว่า
แย่
โอ้ย ถ่ายพอได้จ้อย เอาโอเคพ่อถ่ายให้1 2 action ก่อนลูก น่ารักน่ารักก่อนถ่ายรูปพ่อถ่ายรูปให้คุณแม่หายแล้วขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
ดีขึ้นแล้วแต่ว่าก็ยังก้มเยอะไม่ได้
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
เดินได้แบบไม่ขัดแล้วดี
พรุ่งนี้ก็จะมี food truck นะฮะ แอนอรดีจัดเป็น food truck มาเลี้ยง FC ด้วยนะครับที่ไม่ได้จองโต๊ะ VIP ทุกท่านซื้อบัตร150 บาทเข้ามาเนี่ย จะมีบริการอาหารแจกฟรีนะฮะ มีอาหารแจกฟรีแล้วก็40 บาทเอาไปลดบอสแคร์ลด food truck พรุ่งนี้งบประมาณ100,000กว่าบาท สำหรับซื้อ food truck มาแล้วก็มีของบ้านแฟนอีก 20,000 บาททำอาหารมาเลี้ยง นะครับ
เซลฟี่ทำไงเซลฟี่ทำไง เซลฟี่ทำไง
หนึ่งสอง ว้าว หนึ่งสอง อาไทยอาไทยอาไทย เอาอาไทย
โอเค
เก่งจังเลย โอ้
ใคร
ใคร
ใครคะ ใครเอ่ยเนี่ย
หนูเอง หนูเอง ถ่ายอาร์ตเอาถ่ายอาร์ตเร็ว ถ่ายอาร์ตเอาอาร์ตถ่าย อันหนึ่งสองโอ้ถ่ายรูป
ยับมาเอียกเอ้ยเขาบอกว่ายับมาเอียกมันไม่ได้เนาะ
หนึ่งสอง
นี่ใคร ว้าวลูกเจ้าของของเลย สวยนี่
วันนี้นะครับตรงกับวันศุกร์ด้วยงานก็ช่วงเย็นดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจก็สามารถที่จะตัดสินใจเดินทางไปร่วมงานครั้งนี้ได้กับ Happy Birthday ของซอแอน บอสบอยก็อยากจะให้แฟนคลับนะครับไปกันเยอะๆไปเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าอะไรนะครับ มันก็จะทำให้เจ้าภาพนี่แหละเหมือนซอแอนก็ยิ้มได้นะครับที่แฟนคลับเนี่ยไปกันเยอะๆและที่สำคัญก็มีกิจกรรมนะครับให้เล่นให้สนุกกันแล้วก็มี food truck ด้วยที่บอสบอยพูดนะครับก็โอ้โหลงทุนเป็นแสนนะครับสำหรับ food truck อาหารต่างๆที่ซอแอนเตรียมไว้ให้ส่วนเครื่องดื่มเหมือนบอสบอยแหละมีให้จำหน่ายในงานแล้วนะครับสบายใจได้สำหรับใครที่ รักความสนุกนะครับยังไงก็ฝากแฟนคลับไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับวันที่ 6 วันเกิดของซ้อแอนแอนอรดีที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยไปกันเยอะๆนะครับ <laughs> และอย่าลืมใครว่างอยู่ก็วันนี้อย่าลืมไปชมนะครับซิงเกิลอีกหนึ่งซิงเกิลของซ้อแอนมักบาทสกลนครเพราะอีกหนึ่งเพลงเลยบอกเลยว่าสุดยอดฝีมือการแต่งของบอสบอยนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ